ปวดหัวเมื่อไม่ได้กินกาแฟเกิดจากการขาดกาแฟจริงหรือไม่และต้องทำอย่างไรอาการเหล่านี้เป็นอาการถอนคาเฟอีนนั่นเองค่ะก็จะมีความรุนแรงแตกต่างกันไปการหาคาเฟอีนทดแทนนะคะเช่น สวัสดีค่ะกลับมาพบกันในรายการ 5 นาทีดีต่อสุขภาพนะคะ เคยมีอาการปวดศีรษะเวลาที่เราไม่ได้กินกาแฟหรือบางคนก็นึกไม่ออกนะคะว่ามีอาการปวดศีรษะส่วนใหญ่จะปวดช่วงบ่ายๆแต่ในวันนั้นไม่ได้ทานกาแฟไม่ได้ดื่มกาแฟเลยนะคะสงสัยกันไหมคะว่าอาการเนี้ยเกิดจากการขาดกาแฟจริงหรือไม่และจะมีวิธีป้องกันหรือแก้ไขอย่างไรก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ ในปัจจุบันนะคะกาแฟถือเป็นเครื่องดื่มยอดฮิตเลยค่ะบางคนก็บอกว่าเป็นปัจจัยที่5วันไหนไม่ได้ดื่มกาแฟนี่แย่เลยนะคะหรือบางคนก็บอกว่าวันนั้นไม่ต้องทานข้าวก็ได้แต่ขอได้ดื่มกาแฟก็ยังดีค่ะซึ่งในคนที่ดื่มกาแฟเป็นประจำนะคะแล้ววันใดวันหนึ่งนั้นไม่ได้ดื่มกาแฟหรืออาจจะดื่มช้ากว่าปกติก็จะมีอาการง่วงเหงาหาวนอนขึ้นมาเลยทันทีนะคะและส่วนใหญ่ก็จะมีอาการปวดศีรษะร่วมด้วยค่ะอาการเหล่านี้เป็นอาการขาดคาเฟอีนจริงไหมนะคะแล้วก็เราจะทำยังไงดีนะคะก่อนอื่นนะคะหลายๆท่านน่าจะรู้ค่ะว่าในกาแฟนั้นมีคาเฟอีนนะคะซึ่งเป็นสารสำคัญเลยที่ทำให้เราดื่มกาแฟไปแล้วมีอาการไม่ง่วงเหงาหาวนอนนะคะกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยมีแรงที่จะทำงานนะคะแต่คาเฟอีนนี่แหละค่ะก็เป็นสารเสพติดอย่างหนึ่งที่ทำให้เราคล้ายๆว่าติดกาแฟต้องดื่มทุกวันและถ้าไม่ดื่มหรือว่าขาดกาแฟไปนั้นก็จะทำให้มีอาการง่วงเหงาหาวนอนนะคะและนอกเหนือจากนี้ก็จะมีอาการปวดศีรษะร่วมด้วยค่ะซึ่งอาการขาดกาแฟนะคะแล้วมีอาการปวดหัวก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละคนค่ะบางคนอาจจะมีปวดตุ๊บๆหรือว่าปวดรู้สึกรัดๆหรือบางคนก็อาจจะปวดแบบรำคาญไม่ได้ปวดมากถึงกับขนาดต้องทานยาหรือว่าต้องหาวิธีการในการช่วยบรรเทานะคะนอกเหนือจากนี้ก็อาจจะรู้สึกมึนงงสมองไม่ปลอดโปร่งอยากที่จะนอนตลอดเวลาบางคนก็จะไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวปวดเมื่อยนะคะซึ่งอาการเหล่านี้เป็นอาการถอนคาเฟอีนนั่นเองค่ะซึ่งอาการเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนะคะก็จะมีความรุนแรงมากน้อยแตกต่างกันไปขึ้นกับปริมาณที่เคยได้ดื่มกาแฟหรือว่าได้คาเฟอีนในแต่ละวันค่ะเช่นในคนที่ดื่มกาแฟวันละ 3-4 แก้วถ้าทานน้อยกว่านั้นหรือวันไหนไม่ได้ทานเลยอาการก็จะรุนแรงมากค่ะหรือแม้แต่ในบางคนที่ดื่มแค่วันละแก้วเท่านั้นไม่ได้ดื่มกาแฟก็จะทำให้มีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นได้แต่ก็อาจจะเกิดไม่รุนแรงเท่ากับคนที่เคยดื่มในปริมาณเยอะๆนะคะซึ่งส่วนใหญ่อาการก็จะเกิดขึ้นหลังจากที่หยุดดื่มไป 12-24 ชั่วโมง นั่นก็คือประมาณครึ่งวันหรือ 1 วันนั่นเองค่ะ อาการจะคงอยู่ต่อไปถ้าไม่ได้ดื่มกาแฟอยู่ที่ประมาณ 2-7 วันได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมักมีอาการในช่วงวันแรกๆ ก็คือ 1-2 วันแรก และถ้าหากร่างกายได้รับคาเฟอีนเข้าไปก็อาการนั้นจะเริ่มดีขึ้นทันทีค่ะ แต่บางคนก็อาจจะยังมีอาการปวดหัวค้างอยู่ได้นะคะสำหรับวิธีแก้ค่ะก็คืออาจจะทานยาพาราเซตามอลเพื่อลดอาการปวด หรือถ้าปวดมากอาจจะต้องทานเป็นพวกกลุ่ม NSAID เช่นไอบูโปรเฟนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ รวมไปถึงการดื่มคาเฟอีนเข้าไปค่ะ ก็จะช่วยทำให้อาการเหล่านี้บรรเทาแล้วก็น้อยลงได้นะคะ แต่ถ้าอาการไม่ได้เยอะมากแล้วก็เป็นวันที่เราพักผ่อนสบายๆ อาจจะดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอเมื่อตื่นขึ้นมา อาการเหล่านี้ก็อาจจะดีขึ้นได้ค่ะสำหรับท่านใดที่อยากจะเลิกดื่มกาแฟนะคะ จริงๆไม่แนะนำว่าให้หยุดแบบทันทีทันใด เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการถอนคาเฟอีนแบบที่กล่าวมานะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่ารู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวทำให้เราไม่อยากคิดที่จะเลิกดื่มกาแฟไปนะคะ ดังนั้นควรที่จะค่อยๆลดปริมาณคาเฟอีนลงค่ะ เช่นเคยดื่มวันละ 3-4 แก้ว ก็อาจจะลดลงทีละ 1 แก้ว หรือชงกาแฟให้จางลงค่ะ เช่นจะเคยดื่มครั้งละ 2 ช้อน ถ้าเป็นกาแฟร้อนนะคะ ก็อาจจะลดลงเหลือช้อนครึ่งหรือช้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยๆลดปริมาณจำนวนแก้วลงนั่นเองค่ะ หรือถ้าไปซื้อเครื่องดื่มที่อยู่ตามร้านนะคะ อาจจะบอกว่าขอลดช็อตลง หรือลดปริมาณกาแฟลงก็ได้นะคะ รวมไปถึงการดื่มเครื่องดื่มทดแทนนะคะ ที่มีปริมาณคาเฟอีนน้อยลง ยกตัวอย่างเช่น พวกชาหรือว่าโกโก้นะคะ ก็จะทำให้ปริมาณคาเฟอีนที่ได้รับในแต่ละแก้วนั้นลดลงนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับอาการปวดศีรษะที่เกิดขึ้นในคนที่เคยดื่มกาแฟแล้วหยุดดื่มกาแฟอย่างกระทันหันนะคะ ซึ่งโดยสรุปแล้วนะคะก็คืออาการนี้เป็นอาการถอนคาเฟอีน สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยนะ โดยเฉพาะในคนที่ดื่มกาแฟในแต่ละวันในปริมาณเยอะๆนะคะ เมื่อหยุดดื่มกาแฟอย่างกระทันหันก็ทำให้เกิดอาการเหล่านี้ได้ ซึ่งเป็นการตอบสนองต่อร่างกายของเราที่ยังต้องการคาเฟอีนอยู่แต่เราเลิกดื่มแบบกระทันหันนะคะ วิธีแก้ถ้าเกิดอาการขึ้นก็คืออาจจะทานยาแก้ปวด ดื่มน้ำเยอะๆนอนพักผ่อน และบางคนอาจจะใช้วิธีการดื่มกาแฟเข้าไปก็จะทำให้อาการนั้นดีขึ้นได้ค่ะ ส่วนการหลีกเลี่ยงหรือป้องกันอาการเหล่านี้ที่อาจจะเกิดขึ้นในคนที่ต้องการเลิกดื่มกาแฟนะคะ นั่นก็คือค่อยๆลดปริมาณกาแฟลง ไม่ใช่เลิกแบบหักดิบกระทันหันนะคะ อาจจะลดลงเคยดื่มมาละ2แก้วอาจจะลดเหลือ1แก้วแบบนี้เป็นต้น หรือใช้เครื่องดื่มอื่นที่มีคาเฟอีน แต่มีคาเฟอีนปริมาณน้อยกว่ากาแฟก็ได้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ถ้าท่านใดชอบช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยสำหรับท่านใดที่อยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ก่อนจะจบคลิปไปในวันนี้ ท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe และกดกระดิ่ง ช่วยกดเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และท่านสามารถที่จะรับชมคอนเทนต์อื่นๆ จากเพจ Facebook ของเราค่ะ บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดไลค์และกด See First ให้ด้วยค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการรักษาโดยวิธีกายภาพบำบัดสามารถมารักษาได้ที่คลินิกของเราที่จังหวัดอุบลนะคะ มี 2 สาขาคือสาขาวารินชำราบ และสาขาพิบูลมังสาหารค่ะ สามารถโทรนัดหมายล่วงหน้าได้ที่เบอร์ 085-3699977 ค่ะ และท่านใดที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพเบื้องต้น สามารถไลน์มาได้ที่ Line @บัณฑิตคลินิกค่ะ @บัณฑิตคลินิกที่ขึ้นไว้ข้างล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ